คะ
50,000
อันเดียวนี้จะว่าอีหยัง VIP บ่ VIP ปนกันเอเล่เลย
25,000
VIP อยู่สาย
อ่ะโต๊ะ 50,000 อยู่ไหน 30,000 20,000 200
โอ้ย บัตร 200ได้อยู่หน้าหมู่
ความไวเป็นของปีศาจ เอาช่วงนี้ส่งต่อ เอา
บ่ส่งต่อเนี่ยปนกันไปโลด
เอาอยู่นี่ละ
อันมื้อนี้เฮามาแบบเป็นกรณีพิเศษเลย
เฮาลอง
เอาใจมาใส่กันเพื่อการกุศล มื้อนี้เฮา featuring กันผสมพันธุ์กันเลย
เอาว่าเฮาร้องเพลงนำกันสามคนก่อน
สี่คนนี่ล่ะเฮาผสมพันธุ์กันเลย
โอ้ เป็นตาย้านแท้
เฮาร้องเพลงนำกัน มื้ออื่นเช้าบ้านเฮาสิมีงานไหม
เพิ่นเล่นได้บ่ ถามเพิ่น
จื่อได้บ่ อาจารย์เล่นได้บ่
นักดนตรีเพิ่นเล่นได้อยู่ แต่ว่าข่อยนี่ร้องบ่ได้
มื้ออื่นเช้าบ้านเฮาสิมีงาน งานสู่ขวัญ
กินดองน้องลา
คนเจ้าแพง
บ่ได้ บ่ได้
บ่ได้ เอาเพลงใหม่ เพลงใหม่
บ่ได้ อัน
ไอ้แน่แต่ร้องเพลงจีบผู้สาวอะไร
บ่ ตั้งแต่กี้นี่สมองดี เพลงร้องได้หมดเลย ตั้งแต่ได้เมียนี่ปึกปึกอีหลี คิดหยังก็บ่ออก
มันบ่ดีบ่ เว้าอยู่นี่ ดีบ่
มันก็ดีอยู่ แต่มันสมองบ่ค่อยเฮ็ดงานนะ
บ่ บ่
คันเมียจ่มดูโพด
บ่ บ่น่าจะแม่นเมียจ่มดอก
หยัง
ข่อยเบิ่งแล้ว สมองเจ้านั่นเฮ็ดงานปกติอยู่ แต่หัวใจเจ้าอะไปอยู่นำเขาเบิดแล้วไง
อันนี้เป็นหอมแรกในรอบสัปดาห์นะ เพิ่งได้มาเจอกัน
ขอบคุณงานวันนี้ด้วยนะคะ หนึ่งการให้ต่อลมหายใจเพื่อนมนุษย์นะคะ
เอาเริ่มมีสาระแล้วบัดนี้
เอาบ่แม่น อ๋อ เฮ็ดให้ได้พ้อกันแม่จ้า ปกติก็บ่ค่อยได้พ้อกัน
ในรอบจักมื้อแล้วเฮาบ่ได้เจอกันนี่
อาทิตย์หนึ่งนั่นแหละ
ใช่ อาทิตย์หนึ่ง
7 มื้อแล้ว
มื้อคืนได้พ้อกันบ่มื้อคืน
ไม่ได้เจอกันเลย พี่เพิ่งมาจากสารคามแล้วก็มาที่นี่เลย
โอ้ มานี่เลย
กลัวไม่ทันเปิดงาน แอนอรดีก็อยู่ที่บ้านก็เพิ่งมา มาเจอกันที่นี่เลย
โอ้ ก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาร่วมให้กำลังใจกับคู่บ่าวสาวในค่ำคืนนี้ ดิฉันในนามพิธีกรก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆ รู้สึกว่าทุกคนจะซื้อบัตร 200 เยอะกว่าโต๊ะ VIP เลยนะคะ ดีมากเลยค่ะ
มางานแต่งแต่ไหนจังมาหลายแถว่ากินโต๊ะจีนบ่
โต๊ะจีนบ่กินจ้ะ
ติ
จ้ะ บ่เป็นหยัง จะกินของมัตตบานแล้ว
บ่เป็นหยังดอก
เน้นห่อบ่ เน้นห่อ
เดี๋ยวนี้อาหารยังเต็มโต๊ะ เดี๋ยวผมสิให้ทีมงานนี่ไปห่อเอา สิไปเลี้ยงลูกน้องที่สารคาม
เนี่ย จังได๋ก็คิดจังซั่น โอ๊ย บ่ได้พ้อผัวโดน โอ๊ยเฒ่า
เอาสิซะ เว้าไปเรื่อยๆ ซะ บ่ต้องร้องเพลงดอก
เว้าซื่อๆ กับม่วน เอ้า
บ่รู้คือกัน แล้วแต่เพิ่นสิเล่นอีหยังมา เฮาก็ร้อง
เล่น อาจารย์เล่นเพลงเร็วเลย
บ่ส่ง บ่ส่ง อยู่นำกันก่อน
เพลงซาตัดออก อาจารย์แนมเห็นเพลงใดเล่นขึ้นมาโลด
<laughs>
ผู้ใดร้องทันก็ทัน ผู้ใดร้องบ่ทันก็แล้วไป
แล้วแต่มัน เม็ดเล่ เม็ดเล่
โจทย์ยากอีกแล้วอาจารย์ว่า
มื้อนี้มันได้มาพ้อกันพอแฮงแล้วล่ะแม่นบ่
เอาจังสี่ซะ ผู้สาวหน้าฮ้านนี่ เห็นบอสบอยนี่หล่อแฮง หล่อบ่พี่น้อง หล่ออยู่แต่มันเป็นผัวเขา